ในโลกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ มีคนส่วนน้อยเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องมีความแตกต่างแน่นอน วันนี้เนี่ยผมจะมาแบ่งปัน 5 สิ่งที่คนสำเร็จแตกต่างจากคนล้มเหลว สิ่งแรกนะครับเป็นเรื่องความคิดความฝันและเป้าหมาย คนสำเร็จเนี่ยจะคิดใหญ่ แต่คนล้มเหลวจะคิดเล็ก คนสำเร็จจะฝันใหญ่นะและฝันแบบได้อารมณ์ความรู้สึก แต่คนล้มเหลวจะฝันเล็กๆ และที่สำคัญคือคนสำเร็จจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน และมีกำหนดเวลาว่าเมื่อไหร่จะต้องถึงสถานีที่เป็นตัววัดความสำเร็จแต่ละระดับแต่ละระดับ นี่คือความต่างที่เป็นจุดเริ่มต้นละ ดังนั้นนั่นหมายถึงว่าจุดเริ่มต้นของชีวิตทุกคนเนี่ยความต่างมันเริ่มที่ความคิดก่อน ถ้าเราเป็นคนที่ไม่กล้าคิดไปไกลกว่าชีวิตที่เป็นอยู่ปัจจุบัน เราก็จะคิดเล็กๆ แล้วก็ย่ำอยู่กับที่เหมือนใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่แคบๆที่เราสบายใจ แต่คนที่ต้องการความสำเร็จจะคิดว่าเฮ้ยเราจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้เนี่ยชีวิตที่ดีกว่านี้ของเรามันคืออะไร ความสำเร็จที่เราหมายถึงมันคืออะไร ความสำเร็จระดับไหนที่เราต้องการจริงๆ ที่เราอยากได้ เราต้องการ เราปรารถนา คนสำเร็จจะกล้าคิดคิดคิดจนเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรานำพาตัวเองไปสู่จุดที่เราต้องการ ทีนี้ในเรื่องของความคิดใหญ่เนี่ย คนล้มเหลวก็จะมองความคิดใหญ่ของคนสำเร็จว่าเป็นความเพ้อฝันมันทำไม่ได้หรอก อย่าไปหวังลมๆแล้งๆเลย นี่เป็นจุดเริ่มต้น เพราะพอเราคิดว่าความคิดใหญ่ที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นของเราเนี่ยเป็นเรื่องความหวังลมๆแล้งๆ เราจะไม่คิดอะไรต่อเลย เราก็จะหยุดอยู่กับที่เหมือนกับแช่แข็งตัวเองอะทำให้เราเสียโอกาสในการพัฒนาตนเพื่อยกระดับดึงศักยภาพ จริงๆ คนล้มเหลวก็มีศักยภาพพอๆกันกับคนสำเร็จนะเพียงแต่ว่าความคิดเนี่ยจำกัดทำให้ไม่พยายามยกระดับตัวเอง เพื่อทำสิ่งที่มีคุณค่าสูงขึ้นไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ความต่างข้อที่2นะครับเป็นเรื่องความเชื่อ คนสำเร็จจะเชื่อในเรื่องความเป็นไปได้ใหม่ๆ เชื่อในเรื่องฉันทำได้ เชื่อในเรื่องความคู่ควรนะเฮ้ยมันมีสิ่งที่เป็นไปได้มากกว่าที่ได้อยู่ในปัจจุบันที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็เชื่อว่าตัวเองทำได้ พร้อมกับเชื่อว่าเราคู่ควรด้วย แต่คนล้มเหลวเนี่ยจะเชื่อในข้อจำกัดละทำเรื่องนั้นก็ไม่ได้ เรื่องนี้ก็ไม่ได้ ติดขัดไปหมด และที่สำคัญก็คือเชื่อว่า เราไม่คู่ควรกับการมีชีวิตที่ดีเลย อยากจะมีรายได้สักเดือนละ 200,000 เนี่ยก็ไม่เชื่อว่าเราคู่ควรละ อยากจะมีบ้านที่อยู่สบายหน่อยก็ไม่เชื่อว่าเราคู่ควร มีธุรกิจที่ประสบความสำเร็จก็ไม่เชื่อว่าเราคู่ควร พอจุดเริ่มต้นที่ต่างกันเรื่องความเชื่อเนี่ยมันทำให้องศาการเดินของชีวิตมันเบี่ยงเบนไปคนละจุดหมายเลย ความเชื่อว่าเขาทำได้เขาคู่ควรเนี่ยก็มีผลต่อพฤติกรรมการทำที่ต่อเนื่อง การเรียนรู้ที่ต่อเนื่องการอัปเกรดที่ต่อเนื่อง แต่ว่าคนล้มเหลวเชื่อว่าเอ้ยเป็นเรื่องฝันไปเป็นไปไม่ได้หรอก ก็มีผลต่อพฤติกรรมก็คือพฤติกรรมยอมแพ้นะอยู่ใน comfort zone ไม่ทำอะไรไม่เรียนรู้อะไร ไม่ไปพบปะ ไม่ไปสร้าง connection อะไรละ ขออยู่ตรงนี้แบบสบายๆแบบชั่วคราว แต่ว่าลำบากชั่วโคตรไปก่อน นี่คือคนล้มเหลวจะคิดแบบนี้ ใครก็ตามที่ต้องการชีวิตที่ดีกว่านี้เนี่ยจึงต้องปรับปรุงที่ความเชื่อก่อน ซึ่งความเชื่อของคนเนี่ยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือสร้างได้จากสองทางหนึ่งคือความเชื่อจากการตอกย้ำตัวเอง ด้วยคำพูดด้วยความคิดประโยคพูดเงียบกับตัวเอง และการมองเห็นภาพความสำเร็จระดับใหม่ของเรา จินตนาการมองเห็นภาพคนสำเร็จคนนั้นทุกวันเข้าถึงความรู้สึกและได้ยินเสียงเชียร์ตัวเองแล้วรู้สึกให้ได้พอเราทำกระบวนการนี้ทุกวัน being ของตัวเราคือการเป็นภายในมันจะเริ่มเป็นแล้วเพราะชีวิตเราเนี่ยโลกภายในสร้างโลกภายนอก ระดับฐานะรายได้ของเราธุรกิจของเราเป็นโลกภายนอก แต่มันสร้างจากโลกภายในคือ being ของเรา นี่เป็นวิธีที่ 1 วิธีที่2เนี่ยหาหลักฐานว่าเฮ้ยความฝันที่เราต้องการเนี่ยมันเคยมีมนุษย์ทำได้ไหม ถ้ามีมนุษย์ทำได้บอกตัวเองเลยว่าอะไรที่คนทำได้คนย่อมทำได้ เขาเป็นคนทำได้ เราเป็นคนเราก็ต้องทำได้ หลักฐานก็จะเพิ่มความเชื่อของเรานั้นทำสองวิธีนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความเชื่อให้กับตัวเรา ความต่างข้อที่3นะครับ คนสำเร็จจะค้นพบตัวเอง แต่คนล้มเหลวยังคงงงตัวเองอยู่ <laughs> นั่นหมายถึงว่าการค้นพบตัวเองถ้าเป็นนักกีฬานะหมายถึงว่าเรารู้ว่าเราควรเป็นนักฟุตบอลหรือเป็นนักมวย เรารู้ชัดเจนว่าตัวเองเหมาะกับเส้นทางไหน คนสำเร็จจะลองถูกลองผิดตั้งแต่อายุ 20 ถึง 30 10 ปีนี้ทศวรรษนี้ก็จะเจอตัวเองแล้ว แต่ถ้าใคร 30 แล้วยังไม่เจอ ก็อย่าท้อแท้ค้นหาให้เจอค้นหาต่อไปนะเมื่อค้นพบเส้นทางแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรที่เข้าสู่จุดที่ไหลลื่นได้ หมายถึงว่าทำแล้วมันก็ได้ผลทำแล้วมันก็มีความสุข มีความตื่นเต้น เพราะมันเป็นเส้นทางของเรา คือมาจากการค้นพบตัวเอง หลายคนที่ฟังอยู่ก็พยายามค้นพบตัวเองมานานแล้ว แต่มันไม่เจอสักทีนะมีวิธีค้นพบตัวเองง่าย ๆ เลยก็คือ 1. ดูว่าเรื่องไหนที่เราทำแล้วเนี่ย คนอื่นชมเราว่าเอ้ยเธอทำเรื่องนี้เก่งจังเลยนั่นแปลว่ามีโอกาสละนะมีโอกาสละและสองคือไอ้เรื่องที่เราเก่งเนี่ยเราก็รักมันด้วยรักมันวัดยังไงวัดจากหนึ่งตอนทำเนี่ยเรากระตือรือร้นที่จะทำเรารอคอยที่อยากจะทำเรื่องนี้กับสองหลังจากทำแล้วเนี่ยเราก็ยังมาต่อยอดพัฒนาความรู้ให้เก่งขึ้นในเรื่องนั้นอีกด้วยถ้ามีความสุขในการทำกับพยายามต่อยอดหลังเวลาเลิกงานในเรื่องนั้นเนี่ยแปลว่าโอ้มันเป็นความรักละเรื่องที่3คือมีราคาด้วยนะสิ่งที่เราเก่งเรารักเราหลงไหลเนี่ยตลาดก็ต้องการแผนกงานต้องการฝ่ายงานต้องการบริษัทต้องการถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยคือค้นพบเส้นทางละหลายคนก็มีปัญหาอีกก็คือโอ้ไม่มีเวลาพอที่จะลองผิดลองถูกการลองผิดลองถูกจริงๆมันใช้เวลาไม่มากโดยชีวิตเราเนี่ยไม่ว่าเราจะใช้หลักค้นหาตัวเองหรือไม่ใช้นะเราก็ลองมาตลอดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเราใช้หลักวิชาค้นพบตัวเองเนี่ยมันอาจจะมีแบบสอบถามค้นหาตัวเองว่าเราเป็นคนถนัดอะไรพวกนี้ก็ใช้เงินไม่เยอะไม่กี่ร้อยบาทเองซื้อจากหนังสือก็ได้มีเยอะไปหมดจากนั้นก็คือประเมินจากตัวเองว่าเพื่อนๆเรามีใครชมเราเรื่องไหนบ้างมีใครเคยมาปรึกษาเราเรื่องไหนบ้างนั่นแปลว่าเรารู้ว่าเรามาทางนั้นละการที่จะค้นพบตัวเองจากการลองทำเนี่ยนะไม่ว่าใครทุกวันนี้ก็มีสิ่งที่เราทำอยู่แล้วแต่การค้นพบตัวเองจากการลงมือทำแล้วประเมินผลในเรื่องของตัวงานที่ส่งมอบออกมาความสุขที่เรามีอยู่ระหว่างทำงานที่เราส่งมอบนั้นกับความก้าวหน้าอาทิตย์ต่ออาทิตย์เดือนต่อเดือนถ้าทำแต่ละวันอาทิตย์ต่ออาทิตย์เดือนต่อเดือนปีต่อปีปรากฏว่าไม่ก้าวหน้าเลยเราก็ไม่ได้เก่งขึ้นเลยแปลว่าไม่ใช่ทางเราละเราก็ต้องปรับจูนจนเจอสิ่งที่มันมีคุณสมบัติแบบที่ผมว่าแหละถ้าเราแต่ละคนมีขอบเขตระดับหนึ่งของการพุ่งเป้าเพื่อการเรียนรู้นะไม่ใช่สเปะสปะไปหมดเนี่ยมีขอบเขตที่เหมาะสมแล้วก็พุ่งเป้าในการเรียนรู้ประเมินปรับปรุงจะไม่มีการเสียเวลามีแต่เป็นการใช้เวลาที่ชันฉลาดเหมือนใช้เวลาเพื่อประหยัดเวลาทำงานไปด้วยประเมินไปด้วยค้นหาตัวเองไปด้วยทำให้ชีวิตเราสำเร็จเร็วขึ้นแต่ก่อนที่จะกลับไปฟังคลิปกันนะครับผมมีความตั้งใจที่จะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าเพราะธุรกิจไม่มีคำว่า One Man Show จากการที่ผมมีประสบการณ์ตั้งแต่การเป็นลูกจ้างและเป็นผู้ประกอบการที่สามารถนำพาบริษัทไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยผมรู้เลยว่าการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จไม่ได้มาจากเราคนเดียวองค์ประกอบสำคัญมากๆก็คือเรื่องของคนทั้งหมดนี้ได้ถูกถอดบทเรียนไว้50บทเรียนเป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้และใช้มา50กว่าปีจนชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงมีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับสนนราคาหนังสือเล่มนี้แค่ 285 บาทนะ50 บทเรียนเฉลี่ยบทเรียนหนึ่งประมาณ 5 บาทกว่าๆแล้วผมมั่นใจว่า 5 บาทกว่าๆนี้ ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดของทุกๆ คนอย่างแน่นอน และถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง สามารถกดเพื่อเข้ามาสั่งซื้อได้เลย ความต่างข้อที่ 4 นะครับ คนสำเร็จเนี่ยจะทำงานหนักอย่างชาญฉลาด และมีพลังแห่งการยืนหยัด แต่ว่าคนล้มเหลวเนี่ยก็บางทีทำงานหนักนะ แต่ว่าทำแล้วเนี่ยมันไปทำสิ่งที่ไม่ได้เพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง มันก็เลยไม่ได้ทำให้เราได้มูลค่ากลับมาที่คู่ควรกับความหนักที่เราใส่เข้าไป นอกจากนั้นเวลาคนสำเร็จทำงานหนักสิ่งที่ได้ก็คือ เขาจะพิสูจน์ให้สุดทางในแนวคิดวิธีการที่เลือกมาก่อน พอทำหนักเข้มข้นสุดๆ ได้ผลหรือไม่ได้ผลนี่ได้บทเรียนรู้ คนสำเร็จจะวิเคราะห์เพื่อปรับจูนบางสิ่งบางอย่าง แล้วกลับไปลงมือทำแบบเข้มข้นอีก คือทุกสิ่งทำด้วยความทุ่มเทจนแบบรู้ผลจะแจ้งไปเลยว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลและเรียนรู้จากมัน จากนั้นเขาจะมีพลังแห่งการยืนหยัด ยืนหยัดจากอะไร จากการที่ก็เขาเป็นคนคิดใหญ่ มีฝัน มีเป้าหมายที่ชัดเจน และมีความหมายที่บอกตัวเองว่าทำไมเราต้องประสบความสำเร็จ สำเร็จไปเพื่อใครมีความหมายอะไร ตรงนี้ก็จะได้พลังการยืนหยัด พลังแห่งการยืนหยัดเนี่ยทำให้เราแก้ปัญหายากๆได้มากขึ้น คนสำเร็จสำเร็จมาจากการแก้ปัญหายากๆได้มากขึ้น ไม่ใช่การไม่เจอปัญหานะ มันต่างตรงนี้ คนล้มเหลวเนี่ยเน้นที่ไม่ต้องเจอปัญหาอะไรเยอะ <laughs> ขออยู่สบายๆพอเจอปัญหาหนักหน่อยโอ้ยอมดีกว่า ด้วยการที่ยอมง่ายขาดพลังแห่งการยืนหยัดเนี่ยผลลัพธ์จึงแตกต่างจากคนสำเร็จ แน่นอนว่าคนที่ฟังอยู่เนี่ยก็เคยเจออารมณ์นี้แหละ เจอปัญหาปุ๊บโอ้ไปต่อไม่ได้ละ มีทางแก้ง่าย ๆ ก็คือ ทุกครั้งที่เจอปัญหาแล้วคิดจะยอมเนี่ย ให้คิดถึงเป้าหมายไปแก้ที่เป้าหมาย แล้วก็ why ในการทำเป้าหมาย คือเหตุผลที่มีความหมายต่อชีวิตเราและต่อชีวิตคนที่เรารักที่เราต้องสำเร็จเป้าหมายนี้มันคืออะไร คิดถึงคนต้นแบบที่เขาเคยเจอปัญหานี้ แต่เขาก็ยังฝ่าด่านได้ ให้เอาเป็นพลังพร้อมกับอ่านหนังสือเสริมสร้างแรงบันดาลใจ ฟังคลิปดีๆ ที่เสริมสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยเพื่อให้ประคับประคองพลังงานของเราในการยืนหยัดจนเรามีความก้าวหน้า พอมีความก้าวหน้าก้าวหน้าไปมาทำต่อเนื่อง กลายเป็นเราเชี่ยวชาญขึ้น พอเชี่ยวชาญขึ้นเราก็จัดการปัญหาท้าทายได้มากกว่าเดิม ความสำเร็จก็จะสูงขึ้นและนี่เป็นกระบวนการที่จะต้องผ่านให้ได้ นั่นหมายถึงว่ายิ่งเราเผชิญกับปัญหามากเท่าไหร่ แล้วเรายืนหยัดในการแก้มันมากเท่านั้นเนี่ยความสำเร็จของเราก็จะยิ่งมากขึ้น ความต่างข้อที่5นะครับคนสำเร็จกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง แต่คนล้มเหลวเนี่ยขอเป็นขวัญใจคนเดิม <laughs> นั่นหมายถึงว่าในโลกนี้เนี่ยมันไม่มีสิ่งไหนที่จีรังยั่งยืนมันมีการผันแปรของเทคโนโลยีเศรษฐกิจพฤติกรรมผู้บริโภคผู้แข่งขันในตลาดมันเต็มไปหมดเลยที่จะนำพามาซึ่งการเปลี่ยนแปลงคนสำเร็จจึงต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองตั้งแต่ความคิดความอ่านความรู้ความสามารถอุปนิสัยค่านิยมของตัวเรารวมถึงการปฏิสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับผู้อื่นการทำงานร่วมกันเป็นทีมกับผู้อื่นเนี่ยการเรียนรู้ใช้เทคโนโลยีต่างๆให้เป็นประโยชน์สอดคล้องกับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปคนสำเร็จพร้อมที่จะเรียนรู้และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแต่คนล้มเหลวขอเกาะทุกสิ่งไว้ที่เดิม <laughs> โดยไม่มั่นใจไม่เชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อเอาชนะการเปลี่ยนของโลกภายนอกได้นี่คือความต่างที่ยิ่งใหญ่มากๆประเด็นสำคัญที่คนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะว่าเขายึดมั่นอยู่ในคอมฟอร์ตโซนพื้นที่สบายใจคือการยึดมั่นอยู่ในพื้นที่สบายใจเนี่ยเป็นนิสัยที่ตรงข้ามกับการเปลี่ยนแปลงใครก็ตามที่ต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยจึงต้องเปิดรับเรียนรู้เรื่องการเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงได้ให้ได้เรียนรู้การเป็นคนที่ยอมเปลี่ยนแปลงให้ได้ซึ่งวิธีง่ายๆก็คือยืดหยุ่นทางความคิดก่อนนั่นหมายถึงว่าความคิดความอ่านประโยคที่พูดกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันเปลี่ยนได้ฉันเรียนรู้ได้ฉันเป็นคนใหม่ได้อย่าเป็นคนเดิมที่บอกว่าฉันก็เป็นฉันอย่างนี้แหละฉันเปลี่ยนไม่ได้จะเอาอะไรกับฉันนักหนาอย่าเป็นคนนี้ให้บอกตัวเองก่อนใช้ความคิดนำทางใช้ภาษาพูดเงียบกับตัวเองนำทางประโยคบอกตัวเองนำทางว่าฉันเปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนแปลงได้จากนั้นก็เริ่มต้นดูว่าวันนี้จะเปลี่ยนอะไรก่อนนะเปลี่ยนการแต่งตัวนะเปลี่ยนท่าทางการเดินเปลี่ยนประโยคทักทายกับผู้คนนะเปลี่ยนหนังสือที่อ่านเปลี่ยนข่าวสารที่รับเพื่อเป็นข่าวสารที่ส่งเสริมทำให้เรามีพลังงานเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็ลงมือทำร่วมกับผู้นำที่เขามีพลังในการเปลี่ยนแปลงยอมที่จะยืดหยุ่นก้าวตามกันไปเนี่ยในที่สุดเราก็จะดึงตัวเองออกมาจากพื้นที่คอมฟอร์ตโซนได้และที่สำคัญคือเร่งรีบในการพัฒนาภาวะผู้นำของตัวเราเพราะผู้นำคือการนำตัวเองและคนอื่นไปสู่ในที่ที่ที่เราไม่เคยกล้าไปนี่แหละคือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ละทั้งหมดนี้คือ5สาเหตุสำคัญที่มันแยกความต่างระหว่างคนสำเร็จกับคนล้มเหลวทุกคนล้วนแล้วแต่มีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จมีชีวิตที่ดีกว่านี้ขอเพียงแต่เรามีบางสิ่งที่แตกต่างโดยเฉพาะอย่างยิ่ง5สาเหตุที่คนสำเร็จมีแตกต่างจากคนล้มเหลวเราเพียงแค่เอา5สาเหตุนี้มาใส่ในตัวเราเราก็จะกลายเป็นคนที่สามารถสำเร็จได้เพราะคนสำเร็จคือคนที่ไม่ทำสิ่งที่คนล้มเหลวทำนั่นเอง